สวัสดีครับสวัสดีพี่ชาวนะครับยูทูบทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเหมือนเดิมยกฟุตบอลนะครับมาให้นะครับ7คู่แล้วก็หน้าชูโครงการ3นั่นเองนะครับแต่วันนี้ขอลิขสิทธิ์นะครับทางด้านโครงการ3ไว้หน่อยแล้วกันนะครับมีพวกเกรียนหลายท่านเหลือเกินนะครับที่ไม่ชอบแนวทางแบบนี้แล้วก็นะครับมีคนที่ไม่เชื่อว่าผมให้แนวทางจริงๆนะครับใครที่ยังอยากจะลองเข้าไปครอบครัวเดียวกันหรือว่าตามเข้ามาเอาแนวทางสำหรับด้านช่วงโครงการ3นะครับที่แตกเมื่อวานก็แตกนะครับชุดตัวเน้น2ตัวแล้วก็ช่วงการ3แตกกันที่เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ครอบครัวเดียวกันเดี๋ยวก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันพี่ชายเดี๋ยวขอลิขสิทธิ์ไว้กันขอสงวนไว้หน่อยเดี๋ยววันนี้เนี่ยให้ไปตามในครอบครัวแล้วกันเดี๋ยวสำหรับใครที่อยากจะลองเปิดใจเนี่ยเข้าไปครอบครัวแล้วกันก็แอดนะครับ MO นะครับ111นะครับนะผมจะทิ้งไว้ที่หน้าข้อความให้แล้วกันเนี่ยใครที่อยากจะลองเปิดใจเนี่ยเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันก็รับรองเนี่ยเข้าบ้านเขียวมาแล้วก็พิมพ์เข้ามาว่า @mo111 เข้ามาได้เลยเนี่ยเนาะอ่ะเนี่ยนี่คือผลงานสำหรับในค่ำคืนนี้เลยนะครับประมาณ7คู่แล้วก็หน้าช่วงของการเนี่ยให้1ตัว1ตัวไว้ก่อนแล้วกันทางด้านเซบีย่าและอีก2ตัวเจอกันในครอบครัวแล้วก็แถมอีกตัวเน้นอีก2ตัวแล้วกันเนี่ยใครที่อยากจะลองเปิดใจเนี่ยเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันก็ที่หน้าตรงนั้นเลยเนี่ย @mo มันจะมี @mo111 เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่เนี่ยพี่ชายเนาะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ